สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ
โคตรตึงเลยว่ะเฮ้ย
มีเสียงใหม่มานำเสนอ <laughs> ต้องขอบคุณพี่พงษ์ด้วยนะครับ วันนี้ช่วยมาอัดเสียงให้นะฮะ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆ ก็วันนี้เป็นเรื่องเล่าชาวหมู่บ้านนะ ตอนที่ 2 นะครับ ก็จะเล่าเกี่ยวกับ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะ ตอนเปิดเกมมันจะมีภาพเขาเรียกว่าซีรีส์ของ NFT ที่หลุดออกมาของในเกมเนาะที่หลุดออกมา เราจะมาดูกันว่า เฮ้ย ของชิ้นไหนตกลงมันมา ชิ้นไหนมันไม่มานะครับ แล้วก็จะพาไปดูสิ่งที่คุณเนนินเคยให้สัมภาษณ์นะ ในช่วงแรก ๆ เลยที่เกมเปิดนะครับ สุดท้ายตบจบที่ map Pine Valley ที่เพื่อนๆ หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่ทราบสำหรับเพื่อนๆ ที่ไม่ได้เล่นตั้งแต่แรก ๆ นะครับ ว่ามันมีเขาเรียกว่าจุดที่เรียกว่าซ่อน hidden อยู่ hidden อยู่นะครับว่ามันเป็นจุดที่ถ้าเพื่อนๆ เนี่ยไถ ต้นสนไม่หมดเพื่อนๆ จะไม่เจอจุดนี้ อย่างนั้นแล้วกันนะครับ บางคนน่าจะรู้แล้วแหละ ถ้าเล่นตั้งแต่ต้นเกมนะน่าจะทราบอยู่แล้วอ่ะโอเคครับ เริ่มต้นจากอันแรกนั่นคือ ภาพหลุดในช่วงที่เกมเปิดนะ ผมไม่รู้ที่มาที่ไปเหมือนกันนะเพื่อนๆนะครับอ่ะมาดูกันเพื่อนๆ มีอะไรที่มาบ้างและยังไม่มานะครับ สังเกต เอานี้แถวที่ 1 ก่อนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ากล่องเนี่ยนะครับโอเค Pine Valley เพื่อนๆบางคนไม่ทัน แต่ต้องบอกกันว่า Pine Valley กล่องสีเขียวนะครับมา Follow Wood มานะครับ Gem Box Gemstone Box มา Morning Box มานะครับ ตามมาด้วยนะครับ ตัว Pine Valley มานะครับ The Crossing มานะครับ มีอยู่ 3 กล่องที่ไม่มาตามนัด นั่นคือ Box Tool อ่านจากชื่อคือน่าจะเป็นกล่องที่เหมือนกับรวบรวมเครื่องมือเนาะเหมือนอาวุธน่ะเหมือนเปิดมาแล้วได้กล่องอาวุธเนาะนะครับ ถัดมาคือBox Mystery Box นี่คืออาจจะแบบเฮ้ยสุ่มไม่รู้เลยว่าเฮ้ยความลับข้างในกล่องมันคืออะไรเฮ้ยความจริงอยากให้กล่องนี้มาเหมือนกันนะครับลุ้นดีฮะ Mystery Box นะครับ ถัดมา The Close Box Box Close Close Box เนี่ยนี่คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องแต่งกาย นะครับ จากเหตุการณ์นี้นะครับที่ 3 กล่องนี้มันไม่มาตามนัดนะเพื่อนนะ มันเลยกลายเป็นภาพนะครับ ภาพหนึ่ง ที่ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเป็นคนเอามาทำกันเองนะ เป็นภาพนี้ฮะ ขอโทษ ขอโทษ <laughs> ภาพนี้นะ เพื่อนๆจะเห็นนี่เห็นไหม มี 3 กล่อง นะครับ แล้วก็มีแหวน 3 วงนะครับ ซึ่งผมว่าเพื่อนๆน่าจะทำจากการที่ มันไม่มาตามนัด และเดาว่าแพทหน้า เฮ้ย ไอสิ่งพวกนี้น่าจะมา ปรากฏว่ามันก็ไม่มานะครับ <laughs> มันก็ไม่มา อ่ะโอเคครับเพื่อนๆแถวที่ 1 เรื่องกล่องจบนะมันไม่มาและปรากฏว่าเราเนี่ยมีกล่องใหม่ๆ เข้ามาใหม่เต็มเลยนะครับทั้งกล่องที่ต้องซื้อเสียเงินนะกล่องที่ไม่ต้องเสียเงินนะครับกล่องสัตว์เลี้ยงกล่องอะไรต่างๆนานาซึ่ง มันน่าจะจบที่ตรงนี้แล้วแหละผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมนึกถึงข้อเสนอที่คุณ พี่หัว เคยเสนอไว้ว่าเฮ้ยความจริงอยากให้แยกกล่องเนาะว่าเฮ้ยกล่องเนี่ยมันสำหรับกล่อง อาวุธโดยเฉพาะนะกล่องเนี่ยสำหรับเรื่องเสื้อผ้าแฟชั่นโดยเฉพาะเนาะกล่องเนี่ย พี่หัวน่าจะมองถึงไอ้จุดนี้ด้วยเปล่านะครับนึกถึงจุดเนี้ยที่ว่า ถ้าแยกได้เนี่ยเวลาที่เราต้องการสิ่งไหนเราจะได้ไปซื้อกล่องนั้นให้มันตรงกับสิ่งที่เราต้องการนะครับแต่สุดท้ายไม่ออกนะมันไม่มานะครับอ่ะไปกันต่อกันเพื่อน cabbage นะแครอทนะครับอันนี้ก็เรียกว่า ตามนัดแหละแต่ต้องบอกว่าไอ้แครอทไซส์แครอทเนี่ยนะครับอันล่างตรงเนี้ยนะฮะไม่มาตามนัดนะไม่มาตามนัดลูกเจี๊ยบมาตามนัดหมดนะเจี๊ยบดำเจี๊ยบทองเจี๊ยบขาวนะแลก copper นะครับ ที่ไม่มาตามนัดก็คือเนี่ยตัวแครอทเนาะที่มันมี2ไซส์นะไม่แน่ใจว่าตอนนั้นทำไมเขาออกแบบมา2ไซส์นะอาจจะแบบเรื่องของการ เวลามองเห็นเวลารูปภาพความสวยงามผมว่าคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะเรื่องผลผลิตนะครับ ส่วนที่ไม่มาตามนัด อีกนะนั่นก็คือพวก ซูมไปนิดนึงนะเนี่ยนะครับ cabbage อะไรเนี่ยนะครับ ไม่มานะถ้ามาก็คือ fruit salad นะครับนอกนั้นไม่มาตามนัดนะเพื่อนนะ นะครับ นอกนั้นไม่มาตามนัดนะครับ พวกอาหารนี่มาตามนัดหลายตัวเลยนะครับ แล้วก็พวกไข่มาตามนัดหมดนะ พวกไข่มาตามนัดหมดทุกฟองเลยนะครับกูมี่ .egg นะฮะ ฟันนี่นะฮะ นะครับอะไรมาตามนัดหมดนะครับ สิ่งที่กาวหนักและไม่มาตามนัด อันนี้เลย ช่อดอกไม้ flower bouquet เราเคยกล่าวกันไว้ว่าน่าจะต้องมีระบบจีบสาวในเกมฮะ และคุณเนนินเคยพูดถึงเรื่องนี้ด้วยอ่ะขออนุญาตเปิดภาพ เปิดผิดเปิดถูกขออภัยฮะ อ่ะนะครับ เพื่อนๆฮะผมทำคลิปนี้เป็นคลิปที่ 17 ปีที่ถูกนำเสนอในคลิปนี้คือปี 2022 ครับนะฮะ เพื่อนๆถ้าอ่านกันดีๆตรงนี้ ซูมให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะครับ เกม concept สร้างฟาร์มปลูกผัก มาหมดต่อเติมบ้านมา ขายผลผลิตมา และจีบสาวด้วยนะครับ อันนี้ไม่มานะครับ และคิดว่าไม่น่าจะมาแล้วไม่น่าจะมานะครับเป็นเกม RPG จำลองการสร้างฟาร์มที่จะเปลี่ยนประสบการณ์การลงทุนในโลก DeFi ของคุณนะ ให้สนุกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนทำงานอยู่บนบล็อกเชนอย่างเต็มรูปแบบและเข้าถึงได้ง่ายสำหรับทุกคนนะครับ นี่เป็นภาพต้นฉบับนะเพื่อนๆนะ ที่ออกแบบมานะครับทางเกมออกแบบมา อุ้ยอันนี้เหมือนหนังสือ rune เลยเนาะ ซูมเข้าไปใกล้ เนาะคล้ายๆหนังสือ rune เนาะนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ มีหุ่นไล่กาหุ่นไล่ฟางนะครับ ซึ่งคุณเนนินก็ให้สัมภาษณ์นะครับในงาน สักงานหนึ่งอ่ะผมจำชื่องานไม่ได้ The Secret of Creating Morning Moon Village Behind the Scene นะ จำชื่องานไม่ได้นะครับ ซึ่งอันนั้นผมก็ไปฟังด้วยนะ มีคลิปด้วยอยู่ EP ที่ 17 ใครอยากไปฟังย้อนหลัง เชิญไปฟังได้ชื่องาน BIDC นะครับ ขาดรูปจีบสาวไม่มี ซึ่งเราก็ เรียกว่าเราก็ กาวเนาะชอบบูเก้ตัวเนี้ยเอ้ยน่าจะมาน่าจะมานะครับนะฮะ ไม่มาแหวน ไม่มา ซึ่งปัจจุบันนี้แหวนน่าจะปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบของแหวนนักษัตรไปละนะครับ แล้วก็แหวนจากแหวนนักษัตรก็คือว่าเอามา combine กันใช่ไหมให้เกิดเป็นแหวน แหวนหงแดงนะครับแหวนเต่านะครับแหวนต่างๆนะสี่รูปแบบด้วยกันที่เกิดจากการ combine แหวนนักษัตรเข้ามานะครับ ก็จะไม่มีละคิดว่าไม่มีแล้วล่ะนะครับแหวนพวกนี้นะ อ่ะโอเค ไปกันต่อครับ ไวๆนะเพื่อนนะ พวก อะไรนะ ดอกไม้ gem ทั้งหมดมาหมดนะเพื่อนๆนะ ส่วนตัวนี้นะเพื่อนๆนะเพื่อนๆใครไม่เคยเห็น Blue Diamond อันนี้เลยนะครับ Blue Diamond สามารถ search จากเมกาแลนด์ได้นะเพื่อนๆคนไหนไม่เคยเห็นนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนรวยก็อาจจะกดซื้อมาด้วยก็ได้นะเพื่อนๆนะ แต่มันไม่มี use case นะ <laughs> พูดถึงเรื่อง Blue Diamond ไปแล้วนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเนาะเรื่องเล่าชาวหมู่บ้านนะครับ มาหมดนะ เรื่อง gem มาหมด ruby นะครับ ตัว sapphire topaz มาหมดนะครับ หญ้านะครับ อันนี้ก็ พวกผลไม้เนาะ สิ่งที่ไม่มานะเพื่อนๆนะ สมุนไพรนะ เรื่องของสมุนไพรนะ มันจะมี สมุนไพรอันนี้ฮะที่มันไม่มานะเพื่อนนะ นั่นคือ blue herb ผมอยากให้มา เป็นในลักษณะที่แบบเพิ่มแบบเต็ม max เลย คือว่าตัว Green Herb เพิ่ม 5 ใช่ไหม ตัว Red Herb เพิ่ม 2 Blue Herb เพิ่ม 20 เลยได้ไหมหรือเอาไป craft เป็นแบบ gem ไม่เลือดขวดไม่แดงเลือดขวดฟ้ากินแล้วเต็ม max เลยเต็ม max เสมอเอ้ยน่าสนใจประมาณนี้นะ แต่ยังไม่มานะ และคิดว่าอาจจะไม่มา เพราะตอนนี้มีตั๊กแตน มีเรื่องของการ เติมเลือดมีก็อาจจะสูญเสียรายได้จากลุงเมเยอร์อะไรต่างๆนะBlue Herb สุดท้ายน่าจะไม่มาตามนัดนะครับ ไปกันต่อเพื่อนนะครับ อีกอันที่ไม่มานะครับ mango มะม่วง ไม่มา ไม่เห็นนะ ผมไม่เห็นนะ ตั้งแต่เล่นมาไม่เห็นนะ ไม่มีนะครับ ไม่มาตามนัด นอกนั้นมาหมดนะ เห็ดชิตาเกะ เห็ดคิงเห็ด white button นะครับ หนังมานะครับการสัญลักษณ์การแลกเปลี่ยนลูมิครับนะฮะUSDT นะครับ ส่วนเรื่องของแร่ที่ไม่มาตามนัดนี่ก็จะเป็นเรื่อง copper ที่เป็นแท่งอัดเม็ด <laughs> แท่งอัดเม็ด อัดก้อนไอ้พวกนี้ไม่มาเลยไม่มาเลยนะครับ silver อัดก้อน gold อัดก้อน copper ไม่มา แต่ถามว่าแร่พวกนี้มาไหมมานะครับ ยกเว้นอันนี้อะไรเนี่ย mithril แร่ mithril อ่านไม่ออกนะ ตัวนี้นะ ไม่มานะ ดูสวยเหมือนกันนะครับ แต่ไม่มานะครับ เรามีตัวนี้แทนนั่นก็คือตัว แร่คริสตัลที่สวยเหมือนกันนะครับ ไปต่อฮะ อันนี้มาตามนัด อันนี้ไม่มานะเพื่อนนะ ซอส tomato sauce ไม่มานะครับ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่อง seed เรื่องอะไรเนาะซึ่ง seed คู่เหรียญอย่างนี้ไม่มี seed คู่เหรียญอย่างนี้ไม่มีนะครับนะต้อง เป็นการไปลง stem คู่เหรียญ นะครับอ่ะโอเคเพื่อนๆนี่ก็เป็นภาพรวมของตั้งแต่เปิดเกมเลยนะที่มันหลุดออกมานะครับภาพที่มันหลุดออกมาแล้วก็เพื่อนๆก็ใช้อันนี้แหละเป็นการกาวใน patch ต่อๆไปกาวใน patch ต่อๆไปเรื่อยๆกาวใน patch ต่อไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายหน้าวันนี้นะ2 ปีครึ่งนะครับก็มาเล่าให้เพื่อนฟังว่าอะไรที่มันไม่มาและก็คิดว่ามันน่าจะไม่มาแล้วแหละนะครับไปกันต่อเพื่อนๆนะครับไปดูเรื่องอาวุธกันบ้าง นะครับ สิ่งที่ไม่น่าจะมาแล้วแหละนะครับนั่นก็คือ3อันแรกนี่เลยฮะเรื่องของ Amulet นะเพื่อนนะ Amber Amulet Antler Amulet อะไรอะ Antler Talisman นะฮะแล้วก็ Gold Pendant ไม่น่าจะมาละเพราะว่าณตอนเนี้ย Pandora Box เนาะเราเปิดมาได้เขาเรียกว่าเศษ ของเครื่องประดับแล้วหลังจากนั้นเราเอาเศษเครื่องประดับมา combine เป็นเครื่องประดับแต่มันเป็นเครื่องระดับประดับระดับสูงเนาะต้องเรียกอย่างนี้นะมันเป็นเครื่องประดับระดับสูงเนาะแต่จากอันเนี้ย3ภาพเนี่ยมันเป็นเครื่องระดับอีก เครื่องประดับระดับกลางๆนะครับซึ่ง ยังไม่เห็นนะถามว่าจะมาไหม ผมว่ายังไม่อยู่ในแผนของทีมงาน และน่าจะยาก นะครับตอนนี้น่าจะเล่นเครื่องประดับอย่างเงี้ยไปก่อนเลยยาวๆเลยนะครับทั้งปีเลยนะครับเพราะว่ามันมีตัว Pandora Key ซึ่งผมเชื่อว่าเกมเนี่ยอยากให้เราอ่ะ stake คัพลงไปนะครับเพื่อให้อยู่กับในเกมนานๆผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยผมเชื่อว่า ยังไม่อยู่ในแผนของทีมงานแน่นอนนะครับอ่ะต่อมานะครับ bone นะครับอาวุธที่เป็นอันนี้มานะครับ ตัวบอสมานะครับ ที่ไม่มาตามนัดและยังไม่มาและยังถูกกาวกันอยู่ณวันนี้ก็ยังกาวกันอยู่นะเพราะว่าเวลา พี่ป๊อปเล่นเกมให้เราดูเราจะเห็นอาวุธชิ้นนี้นะแต่ณวันนี้ยังไม่มานะนั่นก็คือ ตัวโกหรือทองคำอาวุธทองคำยังไม่มาเพื่อนๆและมันจะมาท่าไหนมายังไงต้องรอติดตามนะผมเชื่อว่าอันนี้ผมเชื่อว่าสุดท้ายมันจะมานะ แต่อาจจะปล่อยเป็นทีเด็ดสุดท้ายอะไรเงี้ยนะครับยังเชื่อว่ายังจะมานะเพราะมันน่าจะมา <laughs> มันน่าจะมานะแต่มันยังไม่มานะครับนอกนั้นมาหมดนะพวก silver นะครับพวก steel นะครับ stone นะรองเท้าต่างๆนะ นะครับ พวก clothes นะครับ มานะครับ เครื่องแต่งกาย นะครับผ้าคลุมต่างๆมาหมดนะนะครับเนี่ยมีทองคำนะที่ยังไม่มานะเพื่อนนะ ตัว club steel ตัวนี้ผมไม่ค่อยคุ้นตานะ แต่คิดว่ามาคิดว่าน่าจะมานะ club steel ถ้าเป็น steel นะมันจะเป็นทรงนี้มานะนะครับ wooden club มาหมดนะถุงมงถึงมือนะครับ iron greaves นะครับ leather greaves leather glove นะ ค้อนทองคำไม่มีนะครับ นี่ แล้วก็มีดนะครับมาหมดเพื่อนๆนะฮะ มีดมืดนะนะครับมานะ เฮ้ยแต่ผมไม่คุ้นอีโต้ฮะมีเปล่า ผมพูดถูกพูดผิดเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะตกลงอันไหนมันมาไม่มานะ บางอันก็ลืมไปนะเพื่อนๆนะต้องขออภัยแต่มีดมีดที่เอาไว้หั่นเห็ด ไว้ใช้กับเห็ด นะครับแล้วก็ไว้ใช้กับผลไม้มันแยกนะมีดไม่ใช้กับผลไม้กับมีดไม่ใช้กับเห็ดนะมันช่วยให้เพิ่มจี้ขึ้นมานะครับ เพิ่มจี้ขึ้นมาเวลาใช้งานนะครับ ถ้าเราพกไปด้วย พกมีดไปด้วยนะครับ นะครับแล้วก็แหวน3วงนี้แหละที่กาวแล้วก็ไปถูกทำภาพเมื่อกี้เพราะว่าโอ้แหวนเนี่ยมันไม่มากัน2ปีมันไม่มาเพื่อนๆจนมันเพิ่งจะมาเนี่ย2ปีกว่านะเพื่อนๆทุกคนรอนะ จากที่แบบใช้แหวนไม้มาทินด้ากันมาตลอดเลยนะครับ Tree Branch Ring ตัวนี้นะครับสุดท้าย3วงนี้ก็ไม่มานะ Jade Ring Onyx Ring แล้วก็ Pearl Ring นะครับตอนนี้กลายเป็นแหวนนักษัตรซึ่งโหดมากต้องเปิดจาก Pandora Box เท่านั้นนะครับแล้วโอกาสได้ก็คือ 10% จากการเปิดกล่องแล้วจะได้วงไหนก็ต้องไปลุ้นด้วยแล้วก็ต้องไปลุ้นออฟอีกต่างหาก โหดร้าย นะครับ อ่ะนะครับน่าจะประมาณนี้นอกนั้นอาวุธเคียวเกี่ยวหญ้ามากันหมดนะครับ นะครับเพื่อนๆอ่ะก็เป็นการสรุปเนาะว่าอะไรมาอะไรไม่มาอะไรคิดว่าน่าจะมานะครับอย่างเช่นพวกอาวุธทองคำผมว่าน่าจะถูกปล่อยมาเป็น เรียกว่าไพ่เด็ดให้เพื่อนๆรอนั่นแหละ <laughs> นะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะก็ช่อบูเก้ก็เพื่อนๆก็น่าจะรอกันไปเกอร์นะไม่น่ามีนะเรื่องการแต่งงานขอสาวแต่งงานนะ <laughs> นะครับเห็ดมาหมดนะนะฮะ เรื่องของ หุ่นไล่กาเนาะตอนแรกเรากาวกันว่าเอ้ยน่าจะมีผลกับฟาร์มเราน่าจะมีอะไรตกลงสุดท้ายก็คือเป็นการตกแต่งบ้านธรรมดา นะครับไม่ได้มีผลกับฟาร์มเลยนะครับแล้วก็กล่อง3กล่องนี้ไม่มานะไม่มาตามนัดกล่องอาวุธกล่อง mysterious นะครับแล้วก็กล่องตัว close เครื่องแต่งกายนะไม่มานะครับ อ่ะโอเคครับเนี่ยรวมถึง สมุนไพรฟ้านะที่ไม่มานะความจริงอยากให้มีเหมือนกันอยากให้มีเหมือนกันนะน่าจะสนุกนะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆสุดท้ายขออนุญาตตบจบเพื่อนๆบอกว่ามาเล่านิทานก่อนนอนกันตรงสุสานนะก็เป็นความตั้งใจนะ <laughs> แต่งชุดนอนมาด้วยนะครับเรียบร้อยเลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้จะพาเพื่อนๆไปดูจุดที่เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้ละบางคนอาจจะไม่รู้นะว่ามีจุดที่ซ่อนเขาเรียกว่า sculpture นะเป็นการ แกะสลัก ไก่ ซ่อนไว้อยู่ในพายวาเล่ นะครับเอ้ยอย่าเพิ่งปิดคลิปอย่าเพิ่งปิดคลิปใครรู้แล้วอย่าเพิ่งปิดคลิปนะ มันยังตามเรามาตั้งแต่ตอนเปิดเกมนะจนถึงณวันนี้เลยนะเพื่อนนะครับ ยังมีอยู่นะ อ่ะไปดูกันสำหรับคนที่ไม่รู้นะ ผมมาอยากได้มันมาตกแต่งที่บ้านมากๆเลยนะ ครับ อยากได้ไหมขอทางเกมได้ไหม มีใครฟังผมอยู่ไหมฮะทางเกมฮะ <laughs> ผู้ผลิตเกมฮะผู้พัฒนาฮะนะครับมีได้ไหมผมอยากให้เพิ่มของตกแต่งบ้านเอาจริงๆนะครับ ผมยังหลงไหลอยู่ในบางชิ้นบางงานถ้ามันสวยจริงๆนะผมอยากเอาไว้ตกแต่งบ้านอย่างเช่นชิ้นเนี่ยเดี๋ยวที่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ อ่ะไปกันเลยฮะ ไปทางลัดนี่แหละรวดเร็วว่องไวนะผมไม่ไปตีกล่องละไป พกกระบองมาฮะตีเยอะหน่อยนะ ขออภัยครับ ตีสนเข้าไปฮะ ต้องบอกเพื่อนๆด้วยว่าความจริงมีเรื่องเล่าชาวหมู่บ้านอีกตอนหนึ่งที่ผมจะทำเกี่ยวกับพายวาเล่แต่ผมหาภาพไม่เจอคือผมต้องบอกว่าอย่างนี้พายวาเล่เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหต้นสนเนี่ยหนาจนเพื่อนๆเดินหาตัวเองไม่เจอมันหนาแน่นมากเพื่อนๆผมหาคลิปไม่เจอผมหาคลิปไม่เจอจริงๆผมหาภาพไม่เจอจริงๆว่าเมื่อก่อนมันแน่นขนาดไหนแน่นจนอยากจะด่าทีมงานนะ คือก่อนจะผ่าเข้ามาได้เนี่ยโอ้โหเพื่อนๆเอ้ย คือ มันแน่นจริงๆอ่ะผมไม่รู้จะใช้คำไหนในการอธิบายให้เพื่อนเห็นภาพนะถ้าเพื่อนๆเล่นมาตั้งแต่แรกเพื่อนน่าจะเข้าใจ มันเต็มไปด้วยป่าสนมันเรียกว่าป่าสนจริงๆเหมือนเราเข้ามาในป่าสนจริงๆ คือแบบต้อง ตีจนจี้แบบโอ้โหหายเกลี้ยงอ่ะกว่าจะทะลุมาได้งงไปหมดเลยนะไม่รู้มีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เพื่อนๆครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่า ไก่แกะสลักซ่อนอยู่ตรงนี้นะ ถูกอันไหมเนี่ย ไม่ถูก ข้างๆ อ้าวเฮ้ย <laughs> เอาเขาเอาออกไปแล้วเหรอ ไม่บอกกันนะ <laughs> ยังเฮ้ยตีผิดอ่ะเดี๋ยวก่อนมันอยู่ไหนฮะ เฮ้ย อ่ะแหกกลางไลท์อ๋อเจอแล้วเพื่อนๆเจอแล้วนะครับเคลียร์นิดนึงเคลียร์นิดนึงเคลียร์ทางนิดนึง จะซูมเข้าไปให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ เป็น sculpture ไก่ นะครับ ซึ่งนี่เพื่อนๆอันนี้ตามันนะตามัน2อันนะน่ารักนะครับเนี่ยลูกตามัน ก็น่าจะเกิดจากการแกะสลักนะอุ้ยไม่ใช่แกะสลักไม้นะน่าจะแกะสลักหินนะครับแล้วเป็นลูกเจี๊ยบนะครับเป็นไก่นะครับ ซึ่งโอ้ความจริงผมชอบนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกเป็นงานศิลปะไงความจริงอยากถ้ามีให้คราฟได้แล้ววางที่บ้านได้นะจะทำนะจะเอานะชอบน่ารักดีนะครับซึ่งต้องบอกว่าลูกเจี๊ยบตัวนี้ซ่อนอยู่ก็คือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ไปฟันไม้สนไล่ตีจนหมดอ่ะซึ่งปกติจะไม่ไล่กันเพราะว่าไม้สนมันตีหลายทีอะไรเงี้ยบางทีจะไปตีต้นกลมซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับแต่เพื่อนไล่ตีจนหมดเพื่อนๆจะมาเห็นแบบที่ผมเห็นนี่แหละนะครับซึ่งตามมาตั้งแต่ตอนเกมเปิดแล้วนะครับจนมาถึงทุกวันเนี่ย2ปีกว่าละนะครับ2ปีครึ่งละนะครับน้องก็ยังคงอยู่ตรงนี้ อยากเอากลับบ้านมากนะครับ อยากให้เกมมีอะไรที่ซ่อนไว้ให้พวกเราเนี่ยได้ค้นหาอย่างเงี้ยอีกเยอะๆเลยผมว่ามันสนุกดีนะครับส่วนใครนะครับที่มีนะครับ ตัว hidden place อย่างเงี้ยจุดที่มันซ่อนเร้นอยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วผมเองก็อาจจะยังไม่รู้นะครับยังไม่ได้นำเสนอหรือรู้แล้วก็ได้เพื่อนๆจะบอกมาก็ได้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆไปดูพาเพื่อนไปหาเป็นเรื่องเล่าชาวหมู่บ้านให้รู้กันไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหวังว่าก็คงจะสนุกกับเรื่องเล่าชาวหมู่บ้านบ้างไม่มากก็น้อยนะขอไลค์เป็นกำลังใจด้วยเพื่อให้มีต่อตอนที่3นะครับเพื่อนๆขอลาไปด้วย วันนี้คุณเอ็มเนาะช่วยอัด วันนี้มีพี่พงศ์กับคุณเอ็มช่วยอัดเสียงนะ เป็น soundboard ใน Discord ให้กับผมนะครับ วันนี้ขอลาไปด้วย sound ของพี่เอ็มของเรานะครับ สวัสดีครับ
จ้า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 